ก็สวัสดีครับวันนี้เจอกับผม Rootback อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหารายได้ออนไลน์จาก Fan Token นะครับ ซึ่งมันเป็นเหรียญแบบบิตเลียมแบบเหรียญเหรียญเหรียญรุ่นใหม่อ่ะเออที่แบบมันมันยังแบบเอาออกมาใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันสามารถขายให้คนที่ต้องการอยากจะได้เพื่อไปแลกบัตรของคนดังหลายคน เช่นพี่เก๋ไก๋ พี่สไปซ์หรือพี่แป้งซีวีนะครับ ก็ไปดูวิธีสมัครกันเลย แล้วก็วิธีขายวิธีอะไรนะครับผม ก็อย่างแรกก็เราต้องมีก็คือ ไลน์ นะครับ เนี่ย ไลน์ ไลน์ เดี๋ยวหา ไลน์ ก่อน ไลน์ หายไปไหนวะ นี่ไงเจอละ เข้าไปใน ไลน์ นะครับ แล้วก็กดสแกน สแกนแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราออกไปเข้า YouTube นะครับ แล้วก็เขียนว่า เขียนช่องใครก็ได้นะ ผมจะเขียน เอส พี ดี เอส พี ดี นะครับ หรือเขียน Fan Token ได้ได้ก็ยิ่งยิ่งดีนะครับ Fan Token Token นี่ ก็อันนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นละ ลองทำมืออาชีพขุดพลอย
แต่ว่ามีค่าแน่นอนเดี๋ยวสแกน
ก็นี่ครับ ก็ stop ตอนที่พี่เขาขึ้นให้มาเลยครับ แล้วก็แคปเลยครับ คิว อาร์ code นะฮะ แล้วก็ให้เราเข้าไปใน ไลน์ นะครับ เอ๊ะ หาละ นี่ไง แล้วก็สแกนรูปเมื่อกี้เลย นี่ไง ปั๊บ แล้วก็ให้กดเข้าลิงก์ ก็กดเข้าลิงก์ไปเลยครับ ก็รอสักแป๊บนี่ แต่ผมสมัครแล้วนะ ผมจะไม่สมัครนะครับ ก็ผมสมัครแล้วก็มันจะให้เข้าหน้านี้นะครับ ก็รับรางวัลก็รางวัลจะหมดแล้ว นี่ ก็วิธีการสมัครเขาก็น่าจะให้ใส่เบอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ปุ๊บก็ใส่ข้อมูลของเราลงไปเลย พอใส่อะไรเสร็จก็จะเข้ามาหน้านี้เลย ก็จะมีเนี่ยครับ Bitcoin เอ้ย Bitkub Fan Token ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ก็ประมาณนี้ก็ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเลยนะครับ เพราะผมเพิ่งสมัครใหม่นะครับผม แล้วก็วิธีขาย Fan Token นะครับ เอ้ย วิธีหา Fan Token นะครับ ก็คือเราไปกดติดตามกลุ่มเฟซนี้ไว้นะครับ กลุ่มเขียนว่า Fan Token นะครับ แฟน Fans Token นี่ กดติดตามเพจนี้เลยนะครับ เวลามีอะไรมา เวลาแบบ เขาเรียกว่า คิว อาร์ code จาก YouTube ท่านใดท่านหนึ่งมาเขาก็จะมาลงหน้าเพจนี้เป็นเพจแรกเลยนะครับผม ก็เนี่ยครับประมาณนี้ก็กดติดตามไปเลยครับ ถูกใจด้วย แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นกลุ่มครับนี่ เป็นกลุ่ม Fans Token ประมาณนี้นะก็ก็นี่วิธีขายก็ให้เรากดหาเหมือนเดิมว่าหาคำว่า Fans Token กดเข้ามาในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เราโพสต์ขายได้เลย ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายกันเยอะอยู่นะครับ ก็ rate ราคาก็เหรียญละหนึ่งบาท จนถึงสองบาทเลยนะครับผม ถามว่าสแกนครั้งหนึ่งได้กี่เหรียญก็อยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบเหรียญนะครับ จาก YouTube ท่านหนึ่ง ก็ถือว่ารายได้ดีเลยนะครับทำแบบนี้ แล้วก็ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ หาเหรียญได้ก็คือ ติดตามจาก YouTube โดยตรงของอ่ายูทูบเบอร์นะครับ ก็ติดตามไปเลยครับพี่ไปพี่สไปครับ ก็ติดตามไปเลย ก็พี่เก๋ไก่เขาก็แจก พี่แป้งซีบีก็แจก บี้เดอะสกาก็แจกนะครับ ก็ติดตามไว้เลยครับ ใช่ เพราะว่าเวลาเขาลงคลิปเราจะได้เห็นเป็น คือมันจะได้แจ้งเตือนให้เราเข้าไปเห็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย